ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ
นี่ตาบอดเหรอ เดินไม่ดูเลย รู้ไหม เสื้อเนี่ย ราคาแพงขนาดไหน
ขอโทษจริงๆนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แค่คำว่าขอโทษแล้วเรื่องจะจบเหรอ เสื้อราคาตั้งสามหมื่นอ่ะ เธอจะรับผิดชอบยังไง
คือ พี่ครับ คือ ผมไม่มีเงินจริงๆนะครับ
ไม่มีงั้นเหรอ โอเค งั้นแกไปทำงานร้านฉัน ฉันให้แกหมื่นสองจ่ายค่าเสื้อหมดเมื่อไหร่ แล้วแกก็ใส่หัวไปเลย ได้ยินไหม
อ๋อได้ยินครับ
เอ๊ะ ไอเด็กคนนี้อ่ะ ไม่เป็นงานเลยนะ นี่เฮียรับเข้ามาทำงานนี่เนี่ย
พนักงานใหม่ก็แบบนี้แหละ
แต่ส่วนใหญ่เฮียจะรับแต่พนักงานที่เป็นงานนะ
เอานะ คนเยอะงานจะได้คล่อง เอาทุกคน มามามาได้เวลารับเงินเดือนแล้ว อ่ะ อันนี้ของคุณนานะ
ขอบคุณค่ะเฮีย
ไม่เป็นไรจ้า เอาคุณออม คุณอ่ะเป็นหัวหน้างานนะ จะได้เยอะกว่าเพื่อนเลย อย่าลืมเลี้ยงขนมทุกคนล่ะ อ่ะ อันนี้ของคุณ
ขอบคุณค่ะเฮีย
อ่ะ อันนี้ของเอง
เออคือ เฮียครับ คือ ผมยังค้างค่าเสื้ออยู่อีกเท่าไหร่ครับ
เองอ่ะ ไม่ติดอะไรเฮียหรอก อันนี้สองหมื่น เงินนั่นเองนะ รีบโอนค่ายากลับไปให้แม่ที่บ้านล่ะ หลังจากนี้ เองอยากทำงานที่นี่ต่อ หรือว่าจะหางานใหม่ ก็แล้วแต่เองนะ
ฮัลโหลแม่ มีอะไรเนี่ย ผมกำลังทำงานอยู่
ลูก เดือนหน้าแม่คิดว่าจะไม่กินยาต่อละ เพราะมันแพงเกินไป
แม่ ยามันต้องกิน และค่ายาแค่เนี้ย ผมหาได้อยู่แล้ว และเนี่ยผมหาเงินได้แล้วนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ย ผมจะโอนเงินไปให้ แม่ต้องรักษาตัวดีๆ แค่นี้นะ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ แล้วจะไปหาเงินมาจากไหนวะ ขอบคุณเฮียมากๆครับ ผมสัญญา ว่าผมจะตั้งใจทำงาน ไม่ทำให้เฮียผิดหวังแน่นอนครับ